รีวิวกระเป๋ากล้อง DSLR สำหรับใส่หนึ่ง body แล้วก็สองเลนส์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าภายในเป็นอย่างไรนะครับ สวัสดีครับ ผม fatanStudio วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ดีๆนะครับ แล้วก็แหล่งซื้อดีๆ ที่คุณจะได้กระเป๋าที่แข็งแรงแบบนี้นะครับ กระเป๋าที่แข็งแรงแบบนี้ในราคาที่ สองร้อย ต้นๆเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าด้านในของกระเป๋าตัวนี้เนี่ยมันรองรับฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นซิปของตัวกระเป๋านะครับ เมื่อเราเปิดมาปุ๊บนะครับ ฟังก์ชันด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ ใบใหญ่มากนะครับ อันนี้คือผมเทียบกับหน้าผมแล้วนะครับ ใบใหญ่มาก อันนี้ใส่ body เข้าไปนะครับ body พร้อมเลนส์หนึ่งตัวนะช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องด้านบนเนี่ยก็คือใส่เลนส์อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ช่องตรงนี้นะครับใส่เอ่อ memory card นะครับ ใส่แบตเตอรี่ใส่แท่นชาร์จได้นะครับ แล้วก็จะมีสายคล้องมาให้นะครับผม งานเนี่ยถือว่าดีพอสมควรเมื่อเทียบกับราคาแล้วเนี่ยผมคิดว่าใบนี้นะคุ้มสุดๆ ยังไงก็ลองไปเลือกซื้อกันได้นะ ถ้าไม่รู้นะครับว่าจะไปซื้อที่ไหนเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเวลาเราซื้อกล้องมือสองหรือว่าซื้อกล้องมาเนี่ยบางทีเขาไม่ได้แถมกระเป๋ามาให้นะครับ เมื่อไม่ได้แถมกระเป๋ามาให้แล้วเราก็ไป search ในแอปพลิเคชันต่างๆ ปรากฏว่ามันก็มีแต่กระเป๋าราคาแพงอ่ะพันกว่าแปดร้อยพันกว่าพันห้าเนี่ยแต่ทำยังไงเราให้ได้ราคากระเป๋าที่แบบถูกด้วยแล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็ยังไงก็ลองไปซื้อกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ผมfatanStudioนะครับลากันไปก่อนสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการมาพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์กล้องนะครับเรื่อยๆต่อๆไปนะครับสำหรับผมลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ